วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอนะคะ1 วันของการมาวิไลของเราค่ะ ไปดูกันว่าจะวุ่นวายขนาดไหนทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
Run.
ฮะ
เนี่ย
ถ่ายวิดีโอ
เขาอย่าให้เลย ถ้าไม่
ฝีมืออยู่
ไม่เป็นไรแต่ห้ามให้เลย
ไหนก้อนทอง
อย่างสวย เอากระดาษอะ
ขอดูก้อนทองหน่อยค่ะ
ต้องเป็นแต่ก้อนขี้ค่ะ ไม่ใหญ่ไปเหรอเธอทำยังไงอะมาซื้อ
อันที่ ถ่ายสัก5 วิ
มือสั่นเลย
เสร็จแล้ว จะเป็นก้อนทองแล้ว โอ้ my god ไปกินข้าวกันค่ะ หมดเวลาแล้ว เราเรียนตอนบ่ายต่อ
มันจริงนะแบบครีมแก้ได้เหรอ เดี๋ยวครีมบอกก่อน
อันยังก้อน
คาบบ่ายก็คือเรียนโค้ดเหมือนเดิมเลยค่ะ โอ้ปวดหัว ไปเรียนคาบต่อไปกันเลยค่ะ
เขาหมดคาบแล้วค่ะ
เอ้าเรียนห้องที่อยู่ชมรมภาพพูดเลยนะ จะไปสวดมนต์กันต่อ เดี๋ยวเราจะไปเรียนอะไรต่อ นี่ทำหน้าตอเหลเอ๋ถ่ายรูปทำหน้าตอเหลตอตีเลยนะ <laughs> ไปสวดมนต์กันเนี่ย ดูหน้าพระพุทธเหรอ สวดมนต์จริงๆด้วย
เราไม่ได้เลยจริงเหรอ ไม่ได้ ตรวจหรือยัง ตรวจแล้วไม่ได้ จริงเหรอตรวจแล้วก็
ของการจัดการได้ตั้ง63 คน
ที่ขนาดยังไม่ไปขอพรจากพระนะ
ไม่ได้
แต่ว่าทีมบอกเธอตั้งแต่แรกแล้วให้ไปด้วยกัน
ก็ไปแล้วนี่ไง
ถ้าตอนนั้นคุยกับพ่อก็คือพ่อก็คือได้ไปแล้วได้จ่ายเงินเสร็จแล้ว
ก็ไปไงรอแม่โจ้
แล้วทำมันได้ยังไงอะ
บีแม่โจ้ประกาศผลที่อะไร15
ของตัว15
มาได้ก็ไปเฮียนแล้ว
แต่ว่าแล้ว
พอแล้วได้
ผมมันตัวไม่ได้สัมผัส
ก็เราข้ามไปการจัดการอะ <laughs> เราเรียนคอมแต่เราไม่สมัครการจัดการ
เนี่ยขนาดยังไม่ได้ไปขอพรนะเนี่ยดูคนบุญเยอะขนาดไหนเนี่ย
bye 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 เจอกันคลิปหน้า